โชคเก้าชั้น Family นะครับ สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้เราก็มาแนะนำต้นโชคเก้าชั้นอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาดูโชคเก้าชั้นด่างต้นนี้นะครับ ต้นนี้มีฝักนะครับ มีฝัก หลายฝักนะครับ เราจะมาดูว่าฝักแต่ละฝัก การผสมเกสร แต่ละฝักนั้นนะครับ แต่ละช่อดอกนั้นนะครับ มีการติดฝักหรือติด ผสมพันธุ์ติดแล้วนะครับ ระหว่างเกสรตัวผู้กับ ดอก เกสรตัวเมียนะครับ ก็อยู่ในฝักเดียวกันนะครับ แต่ถ้าเรามีสายพันธุ์ดีๆนะครับ ก็สามารถที่จะ นำ เกสรตัวผู้จากต้นอื่นนะครับ มาทำการ ผสมฝัก ผสมเกสรตัวเมียได้นะครับ ก็จะเป็นอยู่ในฝักเดียวกัน ก็จะมีเป็นลักษณะของ ดอกที่จะ เกิดขึ้นนะครับ มาดู ดอกนี้นะครับ ยังไม่มีลักษณะของการพร้อมผสมเกสรนะครับ การพร้อมผสมเกสรนะครับ ก็จะมี การไล่ระดับก็คืออาจจะ มีเกสรตัวผู้นะครับ สีขาวๆออกเหลืองๆนะครับ ออกมารอบดอกนะครับ อย่าง ฝักนี้ก็ได้รับการผสมไปแล้วนะครับ ก็น่าจะติดนะครับ แล้วก็ต้นนี้ยังไม่มี เกสรใหม่ขึ้นมานะครับ ก็รอ ทางช่อง โชคเก้าชั้นก็จะ ไป เอาเกสร สายพันธุ์ ที่มีลักษณะ สีแดงนะครับ สีชมพูเข้มนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ต้นมาแล้วนะครับ ก็เหลือแค่เอานำเกสรมาผสม กับ ฝักนี้นะครับ ต้องรอให้ ฝักนี้พร้อมก่อนนะครับ มาดูฝักก่อนหน้านี้นะครับ เนี่ยครับ ฝักนี้ก็น่าจะติดฝักแล้วนะครับ ก็ ไม่มีการ เหี่ยวนะครับ ไม่มีฝ่อนะครับ ลักษณะฝักแข็งนะครับ แต่ฝักนี้นะครับ เห็นสีขาวๆไหมครับ น่าจะเป็นฝักเริ่มเหี่ยว เริ่มมี เชื้อราเกาะนะครับ เดี๋ยวก็ต้องตัดออกนะครับ ครับวันนี้เราก็มาแนะนำ โชคเก้าชั้นนะครับ ในการ ผสมฝักนะครับ เดี๋ยวเราจะดู ฝักที่เราผสมติดแล้วนะครับ นะต้นนี้ก็ฝักที่ผสมติดแล้วนะครับ ก็รอเจริญเติบโตนะครับ ฝักนี้ก็เช่นกันนะครับ ฝักนี้ก็ ใกล้ครบแล้วครับ ประมาณ 7 เดือนนะครับ นี่เราก็มาให้ดู ต้น ที่พร้อมที่จะ ผสมเกสรของ ฝักนี้นะครับ ของต้นนี้นะครับ เดี๋ยวพอได้ เกสรมานะครับ แล้วก็ต้น แม่พร้อมนะครับต้นนี้นะครับ มี ลักษณะของความพร้อมของฝัก โชคเก้าชั้น Family ก็จะได้ นำเสนอนะครับ ได้ถ่ายให้กับ ผู้ชมทุกท่านได้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราก็มาแนะนำ การเตรียม ต้นที่พร้อมที่จะ ผสมเกสรนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ สำหรับช่องเกษตร Family เราก็จะนำสาระดีๆของต้นโชคเก้าชั้นมานำเสนอให้ทุกท่าน เป็นประจำทุกวันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ